ช่วยก้น ช่วยตนเองทำการก,กับรัฐบ,บานประสานประสมช่วยทุช่วยทำท่านต้องนำต้องทำให้มีบุญเพราบุญให้พร <ชะ S 1> สอบเพราะสอบให้ดี <ชะ S 1> สร้างกันพันธ์พี <ชะ S 1> อย่าได้รีรอ